ขอบพระคุณมากนะครับทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ ที่มอบให้กับพวกเรานะครับ
ในช่วง Voice News นะคะ เรามาดูบรรยากาศการลงพื้นที่ตลาดเช้ากิตติเขตสาทรของครูมนตรีเปรมบุญ ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ซึ่งในวันนี้ลงพื้นที่เพื่อขอบคุณคะแนนเสียงจากประชาชน ที่ให้การสนับสนุนในการเลือกตั้งที่ผ่านมา โดยพี่น้องประชาชนต่างส่งเสียงเป็นแรงใจให้ครูมนตรีสู้ต่อ ตลอดจนประชาชนหลายคนยังเข้ามากอดเพื่อให้กำลังใจสำหรับที่ผ่านมาครูมนตรีทำงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่สาทร ยานนาวา และพื้นที่ใกล้เคียง ในทุกๆเรื่องทุกๆด้าน และเคยได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกสภาเขตสขมาแล้วหลายสมัย เนื่องจากครูมนตรีเป็นคนพื้นที่ รู้จักพี่น้องประชาชนในพื้นที่และรับทราบถึงปัญหาต่างๆเป็นอย่างดี โดยเฉพาะในช่วงโควิด-19 ระบาดหนัก ครูมนตรีพร้อมทีมงานนับ10คน ลงพื้นที่ฉีดพ่นยาและรับส่งผู้ป่วยที่ติดเชื้อทุกวัน โดยไม่เลือกไม่สนใจว่าผู้ป่วยนั้นจะเป็นคนในพื้นที่ หรือจะเป็นแรงงานต่างด้าว ครูมนตรีช่วยเหลือทุกๆคน และถึงแม้จะไม่ชนะการเลือกตั้ง ครูมนตรีก็จะยืนหยัดเดินหน้าทำงานทำหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ อย่างที่เคยทำมากว่า 30 ปี โดยการพัฒนาเปลี่ยนแปลงพื้นที่ให้ดีขึ้นต่อไปค่ะ
แล้วเนี่ยครูมนตรีเปรมบุญนะครับอยู่ที่นี่มา 30 กว่าปีนะครับไม่เคยย้ายพื้นที่ไปไหนเลยนะครับใน 30 กว่าปีเนี่ยที่หนักที่สุดคือช่วงโควิดนะครับ3 ปีเต็มๆที่เราเป็นทีมงานทีมแรกที่ทำงานในเรื่องของโควิด 24 ชั่วโมง มีจิตอาสานับร้อยชีวิตนะครับมีถุงยางชีพ เรามีรถ ambulance นะครับรถกู้ชีพ มีถังออกซิเจน เรามีชุดตรวจ เรามีถุงยางชีพ เรามีชุดต่างๆ มากมายเนี่ยในการเข้าไป support ชีวิต ในการประสานงานโรงพยาบาลนะครับเราช่วยหลายชีวิตร้อยชีวิตพันชีวิตได้รอดตายมาเยอะครับผมเองเนี่ย ในนามของผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ ถึงแม้ว่าไม่ได้ไปต่อแต่เราก็ขอแสดงความยินดีให้กับผู้ที่รับชัยชนะ นี่คือฉันทานุมัติที่พี่น้องประชาชนได้มอบให้แล้ว เราก็ต้องรับฟังในเสียงส่วนนั้น แม้ว่าวันนี้ครูมนตรีไม่ได้ไปต่อนะครับทีมงานสสดรส้มพัชรินเบอร์ 12เนี่ยไม่ได้ไปต่อ แต่เรายังยืนหยัดคู่พี่น้องประชาชน เราจะทำหน้าที่เป็นจิตอาสานะครับ 30 ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไร พรุ่งนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็ต้องขอขอบพระคุณท่านพ่อแม่พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจแรงเชียร์ที่ท่านมอบให้เรานั้น คะแนนจะไม่ไปไหนอย่างแน่นอนครับ เรารักสาทรยังสู้พี่น้องต่อไปสู้
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข่าวต่อไปกันเลยค่ะ
ให้รีบออกมา ครูมนตรีพร้อมรับอาสา เอ้าครูมนตรีพร้อมรับอาสาร่วมแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนาบ้านเกิด